กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์สุดอลังการณตลาดน้ำที่สวยที่สุดในสยามประเทศ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงตลาดน้ำคลองบางหลวงที่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศริมน้ำสุดชิลแต่ยังอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
ที่นี่
วัฒนธรรมและอาหารอร่อยๆที่จะทำให้ทุกท่านต้องร้องว้าว เตรียมตัวให้พร้อมมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของตลาดน้ำคลองบางหลวงไปพร้อมกับผมเลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดน้ำของบางหลวงแล้วครับ ผมว่าจะหาอะไรกินก่อน อาจจะเป็นที่บ้านพึ่งศิลป์หรืออะไรนะเฮ้ยนักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ผมก็มาหาอะไรกินที่บ้านพึ่งศิลป์นะครับ เมนูอาหารที่ผมสั่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วหมูกรอบนะครับ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็สั่งกาแฟนะครับ เป็นยูสุโซดาอเมริกาโน่ครับ
ตรงสะพานนี้นะครับ ที่เขา เขียนข้อความแล้วก็มาผูกกัน ตรงบริเวณนี้นะ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนบ้านของบ้านศิลปินนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนบรรยากาศเป็นบ้านไม้แบบเก่าๆสมัยก่อนอะสวยมากเขาจะมีโต๊ะแบบโต๊ะเยอะมากครับมาให้ลูกค้านั่งนะครับ แต่ด้านล่างนี่นักท่องเที่ยวเขามาร้อยลูกปัดร้อยแบบทำงานศิลปะกันเต็มเลยข้างล่างผมถ่ายให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ก็จะมีเศียรของครูนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกงานศิลปะต่างๆ อยู่ข้างบนนี้หมดเลยครับ เป็นภาพวาดนะครับ ก็จะมีจัดแสดงอยู่ข้างบนด้านชั้น2นะครับ ใครมาอย่าลืมขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ้ามาบ้านศิลปินนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟนะครับ ก็จะมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ ผมสั่งเป็นคั่วอ่อนเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะครับ รสชาติดีออก fruity berry หน่อยๆนะครับ ถือว่าดีเลยราคา 100 บาท ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาก็ลองมาสั่งทานได้นะครับผมต้องเดินกลับอีกทางเพราะว่าเขาถ่ายไม่แน่ใจว่าหนังสั้นหรือว่า MV นะก็เลยต้องกลับอีกเส้นหนึ่งครับพอดีมันมีซอยหนึ่งเลี้ยวซ้ายมาได้จากวัดคูหาสวรรค์ทางกลับอ่ะพอเดินตรงมาสุดทางครับแล้วก็เลี้ยวขวาก็ตรงไปเรื่อยๆเลยป้ายตรงข้ามจะเป็น เขียนว่าคลองบางหลวงนะครับป้ายแบบผมว่าน่าจะมีคนมาถ่ายรูปอยู่นะตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับแล้วนะครับก็แบบมาเดินเลาะบริเวณตลาดให้เห็นบรรยากาศผมว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะคึกคืนกว่านี้นะตอนนี้มันแบบด้วยความที่มาวันธรรมดาด้วยครับบรรยากาศมันก็ประมาณนี้นะครับว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะเต็มแถวเนี้ยมันก็มีร้านขายพวกขายเสื้อผ้าครับแล้วก็ร้านขายของกินนะครับเอาใจนักท่องเที่ยวนะฮะคือถ้าใครมาทางนั่งวินเข้ามาครับจะเห็นวัดกำแพงบางจากนะครับวันนี้วัดกำแพงบางจากครับเป็นวัดที่ติดกับตัวตลาด แล้วก็จะมีที่จอดรถนิดหน่อยจอดรถประมาณ 15-20 คันนี่แหละเพราะว่ามันน้อยมากนะครับเดี๋ยวผมนั่งกลับละโอเคถ้าไงภาพเมาหัวหรือว่าอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ